วินัยฝ่ายวิญญาณ วินัยนี่สำคัญมาก ในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สองก็บอกว่าเพื่อให้บรรลุปัญญาและวินัย ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ชีวิตเราพระเจ้าปรารถนาที่ให้เราบรรลุถึงปัญญาก็หมายความว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจ ปัญญาแล้วก็มี วินัย บางคนเนี่ยมีปัญญาก็คือว่าเป็นคนที่มีปัญญาสติปัญญาดีนะครับแต่ไม่มีวินัย ก็ล้มลงได้ก็เช่นซาโลมอนแต่บางคนเป็นคนมีวินัยนะครับเปี้ยเปี้ยเปี้ย รักษาวินัยแต่เป็นคนไม่มีปัญญาก็เป็นคนโง่ไปเพราะว่าทื่อน่ะเป็นคนที่ทื่อไม่เข้าใจความรู้สึกผู้อื่นนะครับสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อสองยังบอกไปว่า และเข้าใจถ้อยคำแห่งความรู้เห็นไหมครับบางคนเนี่ยมีปัญญาฉลาดไวตอบโต้ไวไหวพริบดีแต่ไม่มีวินัยแต่บางคนมีปัญญามีวินัยแต่ไม่เข้าใจถ้อยคำของพระเจ้าและนี้เราจึงเห็นว่าพระคัมภีร์ตรงนี้กำลังจะบอกว่าคนที่เข้าใจถ้อยคำพระเจ้านั้นดีที่สุดเพราะจะได้ดำเนินชีวิตอย่าง มีสติปัญญา หลายคนนะครับเป็นคนมีวินัยเก่งด้านธุรกิจแต่ว่าเขาไม่เข้าใจชีวิตในพระคำ คำว่าวินัยตรงนี้นะครับจึงเป็นกุญแจสำคัญมากในการดำเนินชีวิตคำว่าวินัยมาจากภาษา รากศัพท์คำว่า มาชา วินัยคือการแก้ไขให้ถูกต้องตามศีลธรรม ก็หมายความว่าวินัยนี้ รวมไปถึงการมีศีลธรรมด้วย บางคนมีสติปัญญาดีแต่ไม่มีศีลธรรม บางคนมีความรู้พระวจนะแต่ก็ไม่เดินในศีลธรรมอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับอีกคำพูดหนึ่งในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สิบข้อที่สองที่บอกว่าให้เข้าใจถ้อยคำแห่งความรู้คำว่าเข้าใจนี้ในภาษาฮิบรูนะครับก็คือการหยั่งรู้สามารถเห็นเรื่องราวต่างๆก็พูดง่ายๆคือเป็นคนที่เชื่อมต่อเชื่อมโยงเข้าใจเรื่องราวต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นเป็นอย่างดี ในตรงนี้ก็ หนุนใจพี่น้องนะครับว่าชีวิตเริ่มต้นที่วินัย ดังนั้นคำว่าวินัยตรงนี้ รวมไปถึงศีลธรรมจริยธรรมด้วย ผมพูดประโยคนึงนะครับว่าคนติดตามเรารักเราเนี่ย เพราะความสามารถแล้วก็หน้าตานะครับแต่คนเลิกติดตามเราเลิกคบเราเนี่ยเพราะจริยธรรมคนจะทิ้งเราไปเนี่ยก็เพราะจริยธรรม ดังนั้นจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยก็คือวินัยต้องรักษาไว้การที่จะไม่ทำผิดจริยธรรมต่อผู้อื่น ด้านการเงิน ด้านคำพูดหรือแม้กระทั่ง ด้านการทำงานด้วยกันไม่เอาเปรียบหรือว่าไม่ทำร้ายผู้อื่นแต่ขณะเดียวกันนะครับ การมีวินัยนี้ก็ไม่ใช่ไมโครเวฟด้วยเข้าใจไหมครับ สมัยนี้มีไมโครเวฟอยากจะอุ่นกับข้าวก็เสียบปลั๊กกดปุ่มสองนาทีสามนาทีอาหารก็สุกแต่วินัยนี้เป็นเรื่องของระยะเวลามันไม่เหมือนไมโครเวฟนะครับที่จะเกิดขึ้นทันทีมันต้องใช้เวลาที่จะสร้างวินัยไม่เพียงแต่ใช้เวลาเท่านั้นต้องใช้ความอดทนด้วยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของเกิดขึ้นได้ทันทีทันใดนะคนเราคบกันนี้ต้องใช้เวลานานนะครับกว่าจะรู้ถึงจริยธรรมเขา รู้ถึงค่านิยมของเขาผมจึงบอกว่าการมีวินัยนี้เป็นเรื่องของระยะยาวมากการคบกันอย่างยาวนานจนรู้นิสัยใจคอแล้ววินัยนี้บางครั้งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกนะครับเพราะว่าวินัยเป็นเรื่องของความตั้งใจการอดกลั้นใจมันเป็นเรื่องของการที่เราจะต้อง ตั้งใจอ่ะที่จะมีศีลธรรมหรือคุณธรรม ดังนั้นคำว่าวินัยไม่ได้จบที่ว่าทำอะไรเป็นระบบหรือว่าตรงเวลารักษาเวลาแต่วินัยยังรวมไปถึงเรื่องของศีลธรรมด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องว่าบางคนนั้นก็ล้มเหลวด้านวินัยคือด้านศีลธรรม และขอให้จำนะครับคำว่าวินัยไม่ใช่ แค่เรื่องของมีระบบแล้วก็รักษาเวลานะแต่มันเป็นเรื่องของศีลธรรมมันลึกกว่าเรื่องของการกระทำเพราะมันเรื่องของจิตใจภายในก็อยากจะสรุปคำว่าวินัยตรงนี้ก่อน บางคนเขาจะวินัยคนนี้มีวินัย ฝึกซ้อมตรงเวลา รักษาเวลาอันนี้ยังไม่ใช่นะครับ ในความหมายพระคัมภีร์นั้นคำว่าวินัยเนี่ยรวมไปถึงศีลธรรมจรรยาบรรณด้วยนะ มีศีลธรรม สัตย์ซื่อเที่ยงตรง ก็เลยอธิบายให้กับเรานะครับดังนั้นเราสรุปได้ว่าในพระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สองที่บอกว่าเพื่อให้บรรลุถึงปัญญาและวินัย คำว่าวินัยนะครับในภาษารากศัพท์เดิมก็คือศีลธรรมแล้วก็คุณธรรมไม่ได้หมายความว่าเป็นคนมีระบบระเบียบเพราะว่าบางคนมีระบบระเบียบแต่ไม่มีวินัยก็คือไม่มีศีลธรรมก็มีเยอะแยะนะครับ ชีวิตคริสเตียนนั้นวัดที่ศีลธรรมและคุณธรรม แล้วก็ผมได้บอกแล้วนะครับว่าคนเขาจะตามเราเพราะความสามารถแต่คนจะเกลียดเรานะครับก็เพราะว่าเราทำผิดศีลธรรม คุณธรรม ก็ หนุนใจเราการที่ เราล้มเหลวด้านวินัยหรือล้มเหลวด้านศีลธรรมนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่นะครับผมจึงบอกว่าผู้ที่จะมารับใช้พระเจ้าหรือว่ามาเป็นผู้นำเนี่ยต้องฝึกก่อนที่จะเข้าใจเรื่องของศีลธรรมและคุณธรรมแล้วก็รู้ไหมครับว่าศีลธรรมหรือคุณธรรมของพระเจ้าจากพระวจนะของพระเจ้านะครับสูงกว่าศีลธรรมของโลกนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับโลกนี้จะสอนเราว่าให้เรา รักสงบแต่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าสอนเรานะครับในค่านิยมบนแผ่นดินพระเจ้าฟังให้ดีนะครับค่านิยมจริยธรรมของเรานั้นอยู่บนแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่โลกนี้โลกนี้บอกว่าให้รักสงบให้รักสันติต่างคนต่างที่จะ อยู่อย่างสงบแต่ว่าค่านิยมศีลธรรมของพระเจ้านั้นก็คือให้สร้างสันติ นี่คือความแตกต่างนะครับหรือโลกนี้นะครับก็อาจจะบอกกับเราว่าให้เราเนี่ยให้อภัย อภัยทานใช่ไหมให้อภัยแก่ศัตรูแต่ว่าค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้าของเรานั้นมากกว่านั้นครับคือให้ อธิษฐานเพื่อศัตรู หรือให้รักคนที่ไม่น่ารัก อันนี้ก็เป็นจริยธรรมที่สูงกว่าพระคัมภีร์ก็ยังสอนนะครับว่าจริยธรรมของโลกนี้นะครับก็คือให้ตนเป็นที่พึ่งของตน แล้วก็ให้ตนรับผิดชอบตัวใครตัวมันนะแต่ว่าศีลธรรมของพระเจ้านั้นไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าค่านิยมบนแผ่นดินของพระเจ้านั้น ก็ยังสอนว่าให้เราทั้งหลายที่จะ รักพี่น้องเพราะว่าผู้ใดรักพี่น้องก็ปฏิบัติตามบัญญัติครบถ้วนแล้ว และไม่เพียงเท่านั้นนะครับยังบอกว่าแม้กระทั่งผู้นำเนี่ยอย่าทำให้ผู้อื่นสะดุดเพราะว่าถ้าผู้ใดทำให้คนเล็กน้อยสะดุดก็เอาหินโม่ทวงคอคนนั้นดีกว่าดังนั้นเราจึงเห็นว่าค่านิยมของแผ่นดินพระเจ้าศีลธรรมบนแผ่นดินพระเจ้านี่สูงกว่าโลกนี้นะครับ ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเทศเก่งสอนเก่งพูดเก่งบริหารเก่งแต่เราทำให้ผู้เล็กน้อยสะดุดพระเยซูบอกว่าเอาหินโม่ทวงคอดีกว่าหรือค่านิยมบนแผ่นดินพระเจ้าก็มีมากกว่านั้นนะครับเช่นเน้นเรื่องศีลธรรม และก็ความสัมพันธ์กับพระเจ้าเช่นพระเยซูยกตัวอย่างนะครับว่ามีคนหนึ่งมาหาพระองค์และบอกว่าข้าพระองค์ขับผีออกข้าพระองค์รักษาโรค บางคนอาจบอกเผยวจนะเทศนาแต่พระเยซูบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าจึงทำให้เห็นว่าศีลธรรมของพระเจ้านั้น มีมากกว่าเรื่องของการรับใช้เพราะว่าคนนี้ขับผีได้รักษาโรคได้ไม่ใช่ธรรมดานะครับพี่น้องมีน้อยคนจะทำถึงระดับนี้ได้นะแต่เขาขับผีได้รักษาโรคได้ทำอัศจรรย์ได้แต่ทำไมพระเจ้าไม่รู้จักเขาก็เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมเพราะในรากศัพท์ภาษาเดิมหมายความว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามที่เขาสอนเนี่ยเขาไม่มีศีลธรรม อันนี้ก็เลย ทำให้เห็นว่าคำว่าวินัยเล็งถึงศีลธรรมและเป็นสิ่งที่พระเจ้า ย้ำนักย้ำหนานะครับสุภาษิตบทที่ห้าข้อยี่สิบสามบอกว่าเขาตายเพราะเขาขาดวินัยในชีวิต เพราะความโง่อย่างยิ่งของเขาเขาจึงหลงเจินไปจะอธิบายรากศัพท์ทีละคำของข้อนี้นะครับที่บอกว่าเขาตายเพราะเขาขาดวินัยหรือพูดอีกมุมหนึ่งนะครับว่าเขาตายเพราะเขาขาดศีลธรรมหรือจริยธรรม และอีกประโยคหนึ่งนะครับที่บอกว่าเพราะความโง่ เขาจึงหลงเจินไป ซึ่งพระคัมภีร์บางฉบับใช้คำว่าเตลิดไป คำว่าหลงเจินไปนะครับ ตามมาตรฐานของพระเจ้า หรือว่าไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของพระเจ้า คำว่าหลงเจินไปนี้ ในภาษารากศัพท์เดิมนั้นยังรวมไปถึง นะคำว่าถูกจับ เพราะว่าการไม่มีศีลธรรมเนี่ยเลยถูกจับได้ แล้วคำว่าโง่นะครับ เพราะความโง่ ความโง่เล็งถึงตัณหา ความโง่ปรากฏใน ยี่สิบสอง ครั้งในพระธรรมสุภาษิตพูดถึงเรื่องคนโง่ ดังนั้นคนที่ขาดศีลธรรม ขาดวินัยเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับคนโง่ คนที่เดินตามตัณหา ถ้าใช้ภาษาของพระคัมภีร์ใช่ไหมเดินตามกิเลสตัณหา เดินตามใจตัวเองอ่ะ พี่น้องรู้ไหมครับว่าชีวิตคริสเตียนนั้นจะมีสองสิ่งนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่า หรือเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยห้ามทำ ถึงแม้ทำได้ก็ห้ามทำ แบบที่สองนะครับ ต้องทำไม่ทำไม่ได้ อาจจะอธิบายสองคำนี้ ที่บอกว่าในการเป็นผู้นำผู้รับใช้หรือชีวิตคริสเตียนนั้นนะสิ่งที่ต้องทำได้แต่ห้ามทำ ทำไมพูดแบบนี้นะครับ ที่ห้ามทำก็เพราะว่าเพื่อไม่ให้ผู้อื่นสะดุด หรือเพื่อไม่ให้ชีวิตเรานั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นหลงหาย มันมีหลายเรื่องนะครับที่ไม่ควรทำ ถึงแม้ทำได้นะครับ ก็ไม่ควรทำ แต่ถ้าเป็นผู้รับใช้เป็นอาจารย์เนี่ย มันจะมีจุดที่ห้ามทำกับต้องทำ นั้นคำว่าวินัยก็รวมไปถึงว่า นี่คือศีลธรรมของคำว่าวินัยนะครับ ก็สอนเราในตรงนี้ ดังนั้นเราจะมาดูนะครับว่าถ้าเราจะมีวินัยเนี่ย การมีวินัยปกป้องเราจากอะไรบ้าง ประการแรกนะครับ หากเรามีวินัยในความคิด ก็จะทำให้เรามีศีลธรรมในความคิด อันนี้สำคัญนะครับ บางคนไม่มีศีลธรรมในความคิดคือคิดไม่ดีอ่ะ การมีวินัยในสายตา ก็จะทำให้เรามองในสิ่งที่ควรมอง การมีวินัยในหัวใจ ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่สะอาด ดังนั้นความคิดสายตาหัวใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และถ้าหากว่าเรามีวินัยในการประพฤติ ก็คือมีศีลธรรมในการประพฤติ เราก็จะทำสิ่งที่ถูก อันนี้ก็สอนเราในตรงนี้นะครับว่าจำเป็นมากที่จะเริ่มต้นชีวิตด้วยวินัย วินัยคือศีลธรรมจรรยาบรรณ วินัยไม่ใช่แค่ทำอะไรนะครับ ตรงเวลาหรือว่าทำอะไรสม่ำเสมอ ก็เลยสอนเราในวันนี้นะครับ